เอาเทปกาวอย่าขอเด้อมานี่
ขอบคุณครับ
อยากเห็นกองใหญ่บ้างว่ะ unit B แม่งไม่เห็นมีอะไรเลย ออกกองรุ่นพี่ในคณะยังได้ทำงานเยอะกว่านี้อีก
ไรอันกินข้าวเสร็จแล้วมาหาผมหน้าเซตหน่อยนะ
ครับพี่ ขอบคุณหน่อยเนาะ
วอก็ไม่ได้ปิด ไม่เห็นมีใครเรียกบ้างเลย
แค่จะยืมกล้องในคณะใช้ยังยากเลยพี่ จะไปหาที่ฝึกงาน production ตรงไหนก่อน
แต่ว่ามึงเองไม่แย่นะเว้ยป๋าถ้ามึงหาโอกาสตัวเองได้อะกูว่ามึงไปต่อได้นะเว้ย
ไม่รู้ว่าพี่ หรือไป cast งานดีไหมเป็นดาราให้มันจบ
ไม่อย่าไปเป็นดาราแล้วเองมึงจะต้องหล่อให้เท่ากูก่อน
เป็นดาราซะแล้ว
ๆพาย มากินมังคุดด้วยกันดิ น้ำหมูมาฝากเต็มเลย
นี่เป็นเพื่อนกับไอ้ป๋าเป็นคนขอนแก่นเหมือนกันปะ
เป็นคนกรุงเทพค่ะ
มันจบคณะเดียวกับพี่ใบหมอนอะเป็นน้องเอกเลยใช่ปะ
โอ้โห อย่างนี้ก็เรียนเก่งอะดิ สอบเข้ามหาลัยดังๆได้อะสุดยอดเลยว่ะ
เฮ้ยเก่งงี้ไม่เรียนหมออ่ะถ้าตอนวัยรุ่นพี่เรียนเก่งนะแม่ไล่ไปเป็นหมอแล้ว
ถ้าอาชีพของคนเรียนเก่งมีแค่หมอ หมอก็ล้นโลกแล้วสิคะ
เออ ไอ้พายมันทำหนังสั้นประกวดอะได้รางวัลเพียบไปนะ
เฮ้ยเออเก่งว่ะไอ้ป๋างูเพื่อนเป็นเยี่ยงอย่างมึงดิมาวิ่งพร้อมงกงกงกอยู่ได้
โอ้ยถ้าเก่งเหมือนกันหมดอะกูกำกับก็ล้นโลกอะเด้
เออ
หยอกย้อน
ไม่ใช่กูจะบอกว่าถ้ามึงชอบอะไรอ่ะมึงก็ตั้งใจทำให้มันดีเหมือนเพื่อนมึงนี่ไงไม่เป็นหมอเขาก็เก่งในแบบของน้องเขา
นี่พี่เล่าให้ฟัง เคยถ่ายงานกับผู้กำกับหญิงคนหนึ่ง งานนั่งโคตรเฟี้ยวเลยนะพี่พี่
ชื่ออะไรนะ
พี่เชอรี่อ่ะ
เออโคตรเก่ง
รู้จักปะเนี่ย
อืม
ไม่รู้จักได้ไงวะ
มึงจะค่อยๆบีบแบบนี้ก็ได้ อืม แต่เนี้ยมันเลอะถ้าไม่อยากเลอะเทอะอะ ก็ใช้มีดเฉือนไปเลย นี่อืม
เก่งจังวะ ขนาดส้มกูยังปอกช้ำเลย
คนเราก็เก่งคนละอย่างไงมึง ถ้าทุกคนปอกมังคุดเก่งหมดนะ ไม่ได้กินอย่างอื่นเล่า
แต่อย่างอื่นก็ปอกไม่เป็นนะ
แต่มึงทำหนังสั้นประกวดได้รางวัลนะเว้ย กูทำงานไม่ได้หรอก
มึงรู้ได้ไงว่ามึงทำไม่ได้ มึงยังไม่เคยลองทำเลย ก็ไม่ได้แย่นะในครั้งแรก
เราเร่งอยู่นะ
แป๊บเดียวครับ
ไอ้ไว้
มาค่ะ ต่อเลย โอเค ทีนี้ชิปไปที่ผัดผัก สวย คัดค่ะ
โอเคพาย ผ่านค่ะ
โอเค wrap unit B ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย ไม่ได้ลืมนะ ไม่ได้ลืมนะ อยู่ไกลครับ
บะหมี่เครื่องดื่มหมด
เดี๋ยวสวัสดมาหนูบอกให้ค่ะ
คุณลูกนัดกับคุณเจี๊ยบอยากได้น้ำหรือว่าขนมอะไรเพิ่มไหมคะพอดีว่าเดี๋ยวจูจะไปตรงสวัสดิ์พอดี เดี๋ยวพวกน้ำเนี่ยประมาณนี้เลยนะเอาขึ้นไปที่ชั้นสองเลยลูกค้ารออยู่ถ้ามีพวกขนมก็เตรียมไปด้วยก็ได้ ค่ะเอาขึ้นไปเลยนะ
เดี๋ยวหนูจัดการให้ พี่จะออกมาเองทำไม ลูกค้าไม่ได้อยากได้อะไรซะหน่อย
มันไม่เกี่ยวว่าลูกค้าอยากได้หรือว่าไม่อยากได้แต่เราต้อง standby ให้เขาตลอดเวลา
นี่เรามาถ่ายงานโฆษณาหรือเปล่าอ่ะพี่จูดี้ ทำไมเราต้องมาโฟกัสเรื่องหยุ่มหยิมพวกนี้ด้วยอ่ะ
เรื่องหยุ่มหยิมที่บะหมี่ว่าเนี่ยอาจเป็นตัวตัดสินได้เลยนะว่าวันนี้คนทั้งกองเขาจะได้กลับบ้านกี่โมงอะ หน้าที่ของ เอ อี คือการดูแลลูกค้าให้ดีเพื่อรักษาผลประโยชน์ของทีม ถ้าบะหมี่คิดว่าการเป็น เอ อี เนี่ยแค่มานั่งหน้ามอสวยๆเนี่ย พี่ว่าไม่ใช่ อยากให้น้องปรับ mindset ใหม่นะ
ขอขยับตรงนี้หน่อยครับนิดนึงโอเคโอเคหันกลับมานิดนึง กลับกลับมานิดเดียวนิดเดียวอ่ะโอเคตรงนั้นแหละครับ
Mark เลยครับ เดี๋ยวขอนักแสดงเลยครับ
รับทราบครับ
น้องน้อง ของพี่เสร็จแล้วกลับได้เลยใช่ปะ
แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเช็คให้ เป็นเอ็กซ์ต้าคุณป้าใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
อันนี้พ็อปจริงครับ
เออพี่ปางคะ วันนี้ถ่ายตามเบรกเลยใช่ไหมคะ
เออ ใช่ใช่เหมือนจะไวกว่าเบรกด้วยนะ
ราบรื่นแบบนี้วันนี้น่าจะเลิกไว
หยุดห้ามพูดคำนี้นี่มันคำต้องห้าม ค่ะ
ตกลงว่า
ของพี่เสร็จแล้วค่ะ กลับบ้านได้เลยค่ะ
นักแสดงเชิญได้เลยครับ
ขอฝั่งนี้ดีกว่าครับ ประตูนิดนึงใช่คนหลอกๆอ่าประมาณนั้นคนไปเลย
เด็กรุ่นนี้นี่เห็นหญิงนี่มันทำงานดีเหมือนกันเนาะ
เสร็จช็อตนี้แล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายซ่อมซีนเมื่อเช้ากันนะครับ มีหนุ่มออฟฟิศกับเอ็กซ์ต้าป้าไรอันเตรียมไว้นะ
ครับพี่เจน
เห็นป้าเขากลับไปสักพักแล้วนะครับ เขาบอกว่าของเขาเสร็จแล้วอ่ะ
คุณปล่อยเอ็กซ์ต้ากลับบ้านเหรอ
เปล่าครับ ผมบอกให้เขานั่งรอก่อน
แล้วใครปล่อยเอ็กซ์ต้ากลับบ้านวะ
คืออะไรวะ มีปัญหาเยอะแยะเนี่ย
โอทีบาร์แน่เลยพี่หนูโดนด่ายับแน่เลย
พี่ครับ ผมเห็น